มาสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุริยาเขี้ยวเทพค่ะ อายุสามแปดปีค่ะ อืม อ่า
กด คนที่จะใช้สเปรย์
อ่าก่อนที่จะใช้ไบโอสเปรย์
มีอย่างนั้นสุขภาพ
ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นภูมิแพ้ อ่า แล้วก็
แต่งงานมา
อ่า แต่งงานมาสี่ปีแล้วไม่มีลูก ก็เคยไปตรวจหมอ หมอบอกว่าเป็นเนื้องอกในมดลูก แต่ว่าเนื้องอกนี้ไม่ได้ ไม่ได้ร้ายแรงอะไร อ่าหมอบอกว่าถ้าจะมีลูกได้ก็คือต้องผ่าตัดอีก ครั้งหนึ่งถึงจะมีได้ แต่ว่าแฟนก็แม่ผ่าตัดแล้ว ก็เลยบอกว่าทำใจดีว่าไม่มีว่าลูก แล้วก็หลังจากนั้นนั้น แม่
อย่าเพิ่งเลย
หลังจากนั้นก็แม่ก็ อ่าแม่แฟน เอาไบโอสเปรย์มาให้ช่องขวดก็จ่ายไบโอสเปรย์ไป อ่า เดือนแรกจ่ายไปอาทิตย์แรกนั้น ภูมิแพ้ดีขึ้น พออาทิตย์ที่สองก็ดีขึ้น พอจ่ายไป สี่สัปดาห์ก็เม่นประจำเดือนมากแต่ว่าไม่ปวดท้อง
ปกติปกติปวดท้อง
อ่าปกติปกติปวดท้องมาก คือถ้าเม่นมากนี่คือต้องนอนเทเลยปวดท้องมาก แต่ว่านี่พอผ่อนไบโอสเปรย์ไป ขวดแรกกันไม่ปวดเลย แล้วก็พอผ่อนไปเดือนที่สอง ก็ประจำเดือนหายไปเลย พอประจำเดือนหายไปก็ไปสืบที่ตรวจมากกันเนี่ย พอตรวจถึงก็ พบ ขึ้นช่องขีดแดงก็คือทอง ถึงกันเนี่ยก็โทรบอกแม่เนี่ยคนไปเบอร์สเปรย์สองขวดแล้วเนี่ยได้เนี่ยติดน้องไอ้มาเลย ได้น้องไอ้มาก็คือดีใจไง เพราะว่าหลังหลังจากนั้นก็ ไปไปทราบอีกที่นึงว่ามีไอ้ก้อนเนื้อนั้นไหมที่หมดลูกกันก็หมอบอกไม่มีแล้ว ซึ่งก็ยังงงเลยว่าทำไมครั้งแรกกันมี แต่ว่าคือว่าไม่ได้เก็บอุลตราซาวด์วันไว้ไง ปกติแล้วหมอจะให้มากอุลตราซาวด์วันนั้นนะซึ่งไม่ได้เก็บไว้ นั่นแหละถ้าเก็บไว้คือได้เป็นหลักฐาน ถึงไปตัวเด็กที่ก็ไม่พบแล้วก็เนี่ยก็ติดน้องไอ้มากก็เช็คให้ให้ก็เช็คละเอียดอีกทีว่าชั่วไหมมาติดจริงไหมก็คือว่าจริง ซึ่งก็เลยเนี่ยแรงกับแฟนเนี่ยเออเพิ่งเคยเป็นพอไบโอสเปรย์แน่เลยที่พรไปซึ่งสุขภาพเราก็ดีขึ้น ภูมิแพ้ก็หาย แถมยังได้ลูกมาลาวคน
ค่ะ
<laughs> ซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
รักเดียวรักเดียว
รักเดียวรักเดียวตอนนี้
คนนี้นะคะคนโล้นเนี่ยค่ะ
คนโลเนี่ยติดมาแล้วคนนึง ซึ่งนั่นแหละพอหลังจากทองแล้วมันก็ไม่ได้ผลเลย เราก็ว่าคนที่ทองแล้วผลไม่ได้โบสเปน ซึ่งก็พอเกิดแล้วก็ภูมิแพ้ลืมมาลาวแล้ว ลืมมาเหมือนเดิมพอยึดชายไปนานแล้วไงเสร็จแล้วเนี่ยเอามาลาวขวดนึงซึ่งตอนนี้ก็ผ่อนผ่อนก็ดีขึ้น ดีขึ้นเหมือนเดิม